ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ นี่ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki U S Eyes นะคะ for English please click above there มี topic มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับข้อดีของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อดีกันก่อนเลยนะคะ ข้อดีของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยรวบรวมข้อดีมาทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะก็คือประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะอากาศดีนะคะ อากาศดีที่ยุ้ยพูดถึงเนี่ย ยุ้ยหมายถึงความแตกต่างระหว่างฤดูหนาวและฤดูร้อนเนี่ยก็จะไม่แตกต่างกันมากเกินไปค่ะ ในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยนะคะฤดูร้อนเนี่ยอุณหภูมิประมาณสักยี่ประมาณ ยี่สิบ กลางๆ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ เราก็รู้สึกร้อนมากๆแล้วค่ะ แต่ถ้ามองย้อนในอดีตไปนะคะ มันมีบางปีที่อุณหภูมิของเราเนี่ยขึ้นสูงถึง สี่สิบ องศานะคะ แต่ปีนั้นเนี่ยยุ้ยก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันนานมากๆแล้วแหละ ตอนนั้นเนี่ยยุ้ยยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์เลยนะคะ ส่วนฤดูหนาวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยู่ที่ พื้นที่ไหนนะคะของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ พื้นที่ที่จะค่อนข้างหนาวเนี่ยจะอยู่ทางด้านเกาะใต้นะคะ ซึ่งยุ้ยเนี่ยอยู่เกาะใต้นะคะ แต่ยุ้ยจะอยู่เกาะใต้ที่เป็นจุดที่อุ่นของเกาะใต้นะคะ ก็คือเหนือสุดของเกาะใต้นั่นเอง หากให้เราเทียบนะคะว่าอุณหภูมิหนาวที่สุดใน ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เท่าที่ยุ้ยเคยเห็นมานะคะ เราเนี่ยสามารถติดลบได้จนถึงประมาณติดลบห้าองศานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณติดลบห้าจนถึงยี่สิบปลายๆสามสิบประมาณนี้ค่ะ ยุ้ยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะ อย่างเช่นถ้ายุ้ยลองเทียบนะ ประเทศอื่นๆนะคะ ประเทศแบบประเทศอื่น เช่นประเทศญี่ปุ่นอะหน้าร้อนเนี่ยเขาร้อนถึง สี่สิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็หน้าหนาวของเขาเนี่ยติดลบแบบ ลบสิบ ลบยี่สิบ อย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งมันห่างกันแบบ หกสิบ องศาอย่างนี้เลยค่ะ อืม ยุ้ยมองเป็นจุดนั้นนะ เดี๋ยวมาดูข้อสองกันเลยนะคะ ข้อสองเนี่ยก็คือที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยรถไม่ติดค่ะ อืม รถไม่ติดเหมือนในประเทศไทยนะ คือในประเทศไทยเนี่ยคนเยอะเนาะ ก็คือจะใช้ ยานพาหนะที่ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็รถและถนนเนี่ยจะค่อนข้างมากค่ะ แต่ในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยรถจะไม่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าประชากรเราน้อยค่ะ ประชากรเขาอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านคนเองนะคะ แล้วก็ถนนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นถนนระหว่างเมืองนะคะ จะเป็นแค่เลนเดียวด้วยซ้ำไปค่ะ จะบอกว่ารถไม่ติดเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะคะ หากมีกรณีฉุกเฉินนะคะ หรือว่าเขาทำถนนหรือว่าอุบัติเหตุอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่รถติดเช่นกันค่ะ แต่เขาก็จะเคลียร์โดยไวนะคะ ก็จะมีตำรวจมาเคลียร์ ตำรวจจราจรนะคะ หรือมีเฮลิคอปเตอร์นะคะ มารับผู้ที่ได้รับประสบ ประสบ อุบัติเหตุนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์ถนนให้รวดเร็วที่สุด เพื่อที่ผู้คนอื่นๆที่ใช้ท้องถนนก็จะไม่เสียเวลามากค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ข้อ สาม กันนะคะ ทุกคนอาจจะพอทราบแล้วเนาะ ข้อ สาม นี้ก็คือประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยไม่มีสัตว์ที่มีพิษค่ะ สัตว์มีพิษที่ยุ้ยหมายถึงนี้ก็คือพวกงูนะคะตะขาบนะคะ แมลงป่องอะไรประมาณนี้นะคะ เราไม่มีค่ะ สิ่งมีพิษประเภทเดียวที่เรามีก็คือแมงมุมค่ะ แมงมุม แต่เราไม่ได้มีแมงมุมแบบทุกแบบนะ มันจะมีแค่แมงมุมชนิดหรือชนิดเดียวเนี่ยแหละค่ะ ที่เขามีพิษก็คือเขาจะเรียกว่า white tail อ่า spider นะคะ เป็นแมงมุมตัวเล็กๆนะคะ ไม่ไม่ไม่ใหญ่นะ ไม่ได้ใหญ่แบบเหมือนกับไอตัวแม่ไม้ดำนะคะ ตัวเล็กๆค่ะ ประมาณสัก ถึงถึงเซนหรือเปล่ายุ้ยไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดยุ้ยเจอเนี่ยเดี๋ยวยุ้ยจะส่งยุ้ยจะเอารูปขึ้นให้ทุกคนดูนะคะอ่า white tail spider นะคะ มันก็จะแตกต่างกับ spider หรือว่าแมงมุมโดยทั่วไปนะคะ ก็คือตรงก้นเขานะคะ ตรงตูดเขาอะ จะมีเป็นจุดเป็นขีดสีขาวนะคะ อันนั้นเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าแมงมุมชนิดนี้ค่ะ ถ้าเจอนะ อยู่ห่างๆเลยนะคะ ข้อสี่นะคะ เป็นประเทศที่ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยในที่นี้เนี่ยหมายถึง เมื่อเราเดินไปไหนอะไรยังไงก็คือจะไม่ค่อยมี มิจฉาชีพนะคะ ไม่ค่อยมีมิจฉาชีพ หรือว่าพวกผู้คนหลอกลวงอะไรต่างๆนะคะ แต่อาจจะมีแบบว่าคนมาขอเงินอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างค่ะ เหมือนขอทานอะนะ เหมือนกับว่ามาขอว่าเออฉันจะกลับบ้าน แต่ว่าฉันไม่มีเงินขอเงินหน่อยได้ไหมแบบเหมือนเรี่ยไรเงินอะไรอย่างงี้นะคะ ก็พอมีบ้างค่ะในเมืองใหญ่ๆนะยุ้ยเคยเจอ ตอนนั้นเนี่ยยุ้ยไปเที่ยวที่ ที่เมืองไครสต์เชิร์ชนะคะ ยุ้ยก็ไปเจอค่ะ ส่วนใหญ่แล้วว่าเขาก็จะขอคนเอเชีย เพราะว่าคนเอเชียเนี่ยจะให้เงินง่ายค่ะ อ่าประมาณนี้นะคะ ข้อห้าค่ะ มาดูข้อห้ากันนะคะ ก็คือคนเนี่ยค่อนข้างน้อยค่ะ ทั้งประเทศนะคะ ทั้งประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมีคนอยู่ประมาณ ห้า ล้านคนเท่านั้นเองค่ะ คือเราเนี่ยสามารถอยู่กันโดยไม่แออัดนะคะ ข้อหกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนค่ะ คนเนี่ยค่อนข้างเป็นระเบียบนะคะ เคารพซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็จะค่อนข้างให้เกียรติกันนะคะ ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกันค่ะ แล้วก็มีสิทธิ์เสียงเท่าเทียมกันนะคะ มาดู ข้อดีข้อที่เจ็ดกันเลยค่ะ ข้อดีข้อที่เจ็ดของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย เมื่อเรามาทำงานในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเราก็สามารถอยู่ใช้ ใช้อยู่ได้อย่างเพียงพอนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำของเราเนี่ยหากเราทำได้จำนวนชั่วโมงเนี่ยได้เพียงพอนะคะ เราก็สามารถอยู่ ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ได้อย่างเพียงพอค่ะ ข้อแปดนะคะ มาดูข้อดีตรงจุดข้อแปดนี้นะคะ ก็คือรายได้ค่ะ หรือเงินเดือนของเรานั่นเองนะคะ ยุ้ยเรียกว่าเงินเดือนก็คงไม่ถูกเนาะ ยุ้ยจะต้องเรียกว่ารายได้ค่ะ เพราะว่ารายได้นะคะ เขาจะออกให้เราทุกสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ละครั้งนะคะ เราก็จะไม่มี ปัญหาที่จะบอกว่าใช้ไม่ชนเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ คือออกให้เราทุกสัปดาห์เนี่ย เราก็สามารถ ได้มาแล้วก็ใช้ไป ได้มาแล้วก็ใช้ไป คือสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ตลอดเวลานะคะ ข้อ เก้า ค่ะ ข้อ เก้า กันแล้วนะคะ ผู้คนเนี่ยจะค่อนข้าง work life balance ค่ะ work life balance ก็คือทำงานน้อยๆนะคะ น้อยในที่นี้ของยุ้ยเนี่ยหมายถึงทำงานสัก สามสิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ แบบ full time เนาะ อ่า สามสิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วก็จะได้มีเวลาให้ครอบครัวนะคะ ให้ครอบครัวแล้วก็นำครอบครัวไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็คือคนประเทศนิวซีแลนด์เขาจะใช้ชีวิตกันแบบนี้นะคะ ก็คืองานเนี่ยไม่ใช่ที่หนึ่งนะคะ เงินเนี่ยไม่ใช่ที่หนึ่งค่ะ เงินเนี่ยก็สามารถให้เราเนี่ยมีความสุขได้นะคะ แต่ว่าความสุขที่เขาหมายถึงหรือที่เขาอยากที่จะได้ก็คือให้เวลากับครอบครัวค่ะ หากใครโสดนะคะ เขาก็อาจจะแบบว่า เฮ้ย ทำงานทำงานอาจจะทำมากกว่า สามสิบแปด ชั่วโมง หรือทำมากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อเพื่อที่จะเก็บเงินนะคะ แต่เมื่อเขาแต่งงานแล้วหรือว่ามีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะทำงานแค่จำนวนเท่าที่เขาอยากที่จะทำนะคะ คือแบบว่าตามกฎหมายนะคะ สามสิบแปด ชั่วโมง หรือ สามสิบห้า ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะมีเวลาเหลือนะคะ มาดูแลครอบครัวค่ะ ซึ่งก็เป็นผลดีเนาะ ดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ มีสวัสดิการที่ดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ ข้อที่เป็นข้อดีนะคะของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย หากใครชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยคนนี้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ เกี่ยวกับข้อเสียนะคะ ในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะสำหรับวันนี้ยุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hooray.